อ้าวยังมาอันนี้เขาก็ อันนี้ก็ให้หมาแล้วก็นะ อืม มีเท่านะหมานะกล่องเลยนะ
เอ้า
ไปกินข้าวมาไหมพี่น้องกับกันพี่นั้น
อ่ะ สบายดี
อ้าวสบายดีเป็นการเป็นงานพี่น้องกินข้าวซ้ำบ่
สบายดี
สบายดีป่าลุง
ไม่รู้พี่น้อง อืม สินนมันหน้าคือเก่าพี่น้องกินข้าวแรงพี่น้องกินข้าวแรง
ไปอยากเข้ากล้องดิสิลบลบลบ
กินนนคนดำคือเก่าพี่น้องเอ้ย กินข้าวพี่น้อง มันแบบที่หิวอยากๆพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องเบิ่งว่ามื้อนี้กินข้าวกับหยัง
อย่างอันนี้ จับกล้องมาเปิดเบิ้งเลยเบิ้งกันเลย
นี่วันนี้มีกุ้ง
อืม
ยอ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้เป็นละของตัว
กับปู
กระปูเนี่ย
หาปูหาปูเหมือนกับปูหาปู
หาต้น
เออหาต้นหาเปิ้ลแหละเอาหาเปิ้ลขยะกินทำแซ่บแล้วมันกินเลยจะหาเปิ้ลขยะ
หากินนี่แหละบอก
มาพี่น้องมามากินข้าวแรงน้ำกันพี่น้องแซ่บๆมีผัก ผักกับจักผักอีช้างพี่น้องวอลายใหญ่หางมันจะได้ขยายพี่น้อง
จะไปเอิ้นผักอิหยัง
ผักอัน
ผัก
ผักกรอบๆพี่น้องผักแซ่บๆผักผักอีหยัง
สลัด
ผักสลัดแกะไม่ยังวะ ลืมนะเขาเอิญผักยัง ชื่อทางพระเจ้าเดี๋ยวเขาจะบอกกันลืมพี่น้อง มามาพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
หาตุดกูบอก
หาต้นกระปุก หรือกระปู
คือโลกมัน
ข้าวหนาไม่ต้องแอมอิ่ม กุ้งมันกันเป็นปานแล้วพี่น้องในข้านแกะพี่น้อง เสียงอย่างบานถึงจะบ่แกะกันได้เนี่ยนะพี่น้อง มาแล้วทุกคนทุกคนเด้อหอมกันแล้วพี่น้องเอ้ย เออใส่บัวอยู่เนื้อพี่น้อง อยู่กลาง จานออกตกพี่น้อง อยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็เห็นกันมากเลยพี่น้อง มาเบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกันกิน แซ่บๆ เนื้อแกงให้แกงฮ้อนพี่น้อง อยากเลยพี่น้อง จัดลองเบิ่งพี่น้อง แซ่บพี่น้องผักกับกรอบกรอบ เฮ้ยแต่ว่าไม่กับปุ่นพี่น้อง คุณมันกินกับมันบ่
มีแต่ผัก
สุดยอดเลยพี่น้อง
มีแต่ผักกับข้าวกินกับ
เขาข้าวเหนียวนะพี่น้อง กินข้าวเหนียวมีแต่ข้าวเหนียวพี่น้อง
เป็น เป็นกองข้าว
เขาไล่พี่น้องทิปเขาง่ายเหมือนกันบ่อิ่ม จ้ะ เขาพี่น้องบอกคอยบอกไล่เหมือนกัน
กินอย่างเดียว
กินสามคนเลยพี่น้อง กุ้งมันก็ แซ่บเลย
แซ่บน้ำจิ้มสูตรเด็ด
มาพี่น้องมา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  เสียวใช่พี่น้องเบิ่งตาพี่น้อง โอ้ผมไม่อ้อมพี่น้องเสียดาย น้ำแก้วน้ำตาจะน้องว่ะ เอาเออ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 แล้วของ มันกรอบดีขนาด งานสดๆเนาะ
เออ เหนียวข้าวเหนียว
ไล่พี่น้องคนนี้ไล่ไล่ มาไปหากุ้งปีนี้พี่น้อง ซื้อมาแต่หาแต่ตลาด เพื่อเก่าจะไปใส่รอบพี่น้องเอ้ยปีนี้มาได้ใส่รอบนำ การย้อนยังพี่น้องกันย้อนโควิดแล้วพี่น้องเพิ่นบ่ให้ไป แล้วก็เลยบ่ได้ใส่แบบที่ฮอด เพิ่นให้ไปเลยกะ มันก็กลายบาทวิทย์หยอกวิทย์ย่ามพี่น้องดำให้ดำหน้า
แต่ละดู
มันเมื่อยมันก็ยาพี่น้อง ปกติ ชีนนที่ใส่ตอน ไก่ที่ดำหน้าพี่น้อง
สำหรับเดือนหก
พอได้ใส่อยู่พอได้กินอยู่ใส่ก็ได้พี่น้องแต่บ่ใหญ่ปานนี้ดอกแต่ว่ากุ้งแม่น้ำคลองนั่นแหละพี่น้อง แกะจังได้บาทนี่มาแกะยากแกะซ่าแต่ เครื่องเคียงพี่น้อง ที่ได้ หาเนี่ย ผักก็กรอบกรอบพี่น้อง ม่วง ไม่บุกปากจริงเลยพี่น้อง เมากินไปกินมันอย่างเดียว
อย่างบ่อิ่ม อืมเอาตาไป
ธรรมชาติเป็นเรื่องพี่น้อง
อืม
ตัวใหญ่ตัวนี้พี่น้อง เอาไว้เสียดายพี่น้องเท่ากาบก็เกิดเพื่อกิน อืมเสียงยังบางฮัลโหลฮัลโหลอะ เสียงนกบ่ อืมนำไปด้วยของ
นี่น้ำผัก อิ่มแล้ว
กินก็กินน้ำ กินกุ้งมันสิประมาณนี้พี่น้องมันเกิดสิกินย่างๆในพี่น้องเอ้ย
ต้องแกะ
ที่เปื้อนๆพี่น้องเปื้อนจ้างมันพี่น้องเอ้ย อ่ะตูนมากคักไป แล้ว แน่นั่นแล้วตายเลยก็ยังมาปักกันพี่น้องเอ้ย
มันครบเลย
ตายไม่พิษไม่ไพ่กุ้งนี่ก็ได้
อิ่ม
เพื่อจะกินแต่ละโตพี่น้อง <coughs> พี่โทษได้พี่น้อง ฟังไปแล้ว
นะ
ให้หลายไปน้อง กาบมันมันยำได้กี่ว่ากาบ
ตัวอ่อนๆเด้มัน
ยำไม่ได้
แน่ ตก
มันโดดไปแล้วเปล่าวะ
ไล่คุบ
นี่ ยังโดดดงโดดดงอยู่ กินข้าวเราก็ต้องกินหน้า มาพี่น้องมาคนพี่บายยังกินข้าวบอกกินหน้า กินข้าวแล้วก็กินน้ำพี่น้อง โอ้ยเสียหาย อืม ผักพี่น้องตำแจว พวกเป็นจีนดังเลยเป็นจีเหรอ อืม หลักพี่น้องหลัก แล้วก็มันแก้ไป อืม มาเลยพี่น้องเด้อ มาเจอน้องกันพี่น้อง กินมาพร้อมกันเลย ผักบะนอนี่พี่น้องไม่รู้จักเราบอกเลยพี่น้อง เป็นน้ำบอกเลยพี่น้องลืมแล้วจะพักอีกยัง
รู้จักแต่กุ้ง บ่รู้จักผัก
ลืมซื้อผักพี่น้อง แล้วคนบ่อยู่ได้กิน <coughs> มันกล้าบอกว่า ผักยังวะลืมแล้วเนาะ ผักยังแหละแก้วๆนี่ละ
สลัดแก้วบ่ หรือผักกาดแก้ว
รู้ผักเกาะแก้วบ่พี่น้องบ่แม่น
จุ่ม
ไปได้ไหมน้องน้องคุณน้องพี่ คนฝากตกอยู่บ่พี่น้อง น้องบาทที่นั่นบ่ตกพี่น้องเออ ทางบาทของพอเฮานี่พี่น้องของสาพอเฮานี่บ่มีผลพี่น้องเอ้ย ทางบาททางสาเฮาพี่น้อง ขาพ้นขนาด ขนาดปันว่า นั่นน้ำมาแล้วบ่ไม่น้ำพี่น้อง มันมาตก หมูขายแล้วเดือดจังได้พี่น้อง อ่อนมันมาตก ฝนปีบาตกมันกระเช่า น้ำให้น้ำน้ำมาแล้วมันกระยา เพชรพี่น้องเพชรเพชรเพชร เพชรระบาด
เอาน้ำไหม
ฮะ
เอาน้ำไหม
จอกไหมจอกมาทอดเชื่อ บ้าแบบพี่น้อง
แบบบ่ ฝีมือล้วน
ครับ ล้วน
ฝีมือตำแจ่ว
พอใช้น้ำเย็นๆบอก มือกล่องเนี่ยมาทอกน้ำให้ แซ่บซื้อมากินเบื้องเลยพี่น้องไปกินเบื้องแซ่บพี่น้อง ก็ต้องไปซื้อบางอื่นบางไกลพี่น้อง มาซื้อในชิ้นนั้นมาหน้าคือเก่าพี่น้อง นี่พ่อมนี่พ่อมเรากุ้งไม่ได้ อันนี้มีพี่น้องมี ใจพี่น้องแทนเพื่อแทนเพชรนะครับ หมดหยอกมาน้องหมดจะอิ่มแล้วบัดนี้กินน้ำแล้ว